สวัสดี สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนเนาะ มื้อนี้แม่น้องไอติมจะพาเพื่อนๆมาใส่ปุ๋ยค่ะทุกคน หลังจากที่เรา นั่นแหละเนาะ เราจะมาให้ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งทุกคน ก่อนที่จะให้เราก็เห็นหญ้าในโคลนในโคกเขานี่ ก็ถอนออกทุกคน เนี่ย ถอนออกเนาะ ทำความสะอาดให้เขาหน่อย เพราะว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปอ่ะ เขาจะไม่ต้องแย่งปุ๋ยกินกับทุเรียนเราเนาะ วันนี้เราจะมาใส่สูตรอะไรเนาะ แม่น้องไอติม ใส่สูตรเสมอทุกคนนี่ เนี่ยเราใส่นะคะ ปุ๋ยสูตรเสมอ 16 16 ค่ะ ทุกคนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมมีการเสียเวลา ตอนนี้แดดมากๆเลยทุกคน เรามาใส่ให้ทุเรียนเล็กนะทุกคน หลังจากเนี่ย แตกอ่อนมาแล้ว เราก็บำรุงให้เขาแก่ บำรุงให้เขาแก่ไวๆ แล้วเราก็จะได้ใส่ คือว่าสะสมอาหารเนาะทุกคน นี่แหละค่ะทุกคน นี่เนาะ เราก็ดึงออกก่อน นี่ อันนี้เราก็ปลูกไปประมาณเดือนกว่าๆ นี่เราจะมาเอาปุ๋ยในกระสอบนะทุกคน ต้นลักษณะอย่างนี้ ใส่ประมาณนี้ทุกคน เนาะ ใส่ตรงนี้เนี่ย ใส่ก็โรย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 รอบๆนอกให้ทุกคน โรยได้เนี่ย รากเขายังออกหากินไม่ลึกเท่าไหร่ แล้วก็อยู่ประมาณนี้ทุกคน ถ้าเป็นทุเรียนใหญ่เขาออกรากหากินแล้ว เราก็ค่อยขยายออกมา เพราะว่า แต่เราอย่าไปโยนใส่ตรงนี้นะคะ เนี่ย อย่าโยนใส่ตรงนี้เนี่ย รากฝอยเขาเนี่ย รากฝอยเขาเนี่ย พวกนี้เขาก็กินอะไรไม่ได้แล้ว เขาตายแล้วทุกคนนี่ เป็นรากฝอยที่แบบเขาอยู่ข้างบนมากนี่ เขาโดนแดดเนาะ เขาก็ตายไป แต่เราอย่าไปใส่ปุ๋ยตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือเราเวลาเราปลูกนะ เราจะเก็บไว้ เก็บไว้ขึ้นอย่างนี้ทุกคน ถ้าเราจะฝังลึก มันไม่เหมือนอย่างอื่นนะทุเรียน ถ้าฝังลงไปมิดเลย รากเขาจมเลย เหยียบไปเลยนะ ก็คือเขาจะไม่มีที่ระคายออกซิเจนเขาอะเนาะ โอ้ย พูดภาษาไม่เป็นก็อยากจะออกซิเจน อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ก็พูดไม่เป็นก็อยากหัดพูดนี่แหละ เขาจะได้คายน้ำเนาะทุกคน เขาจะได้หายใจได้ และเขาจะ เพราะพืชทุเรียนนี้เขาเป็นพืชที่แบบไม่เหมือนพืชอย่างอื่น รากเขาไม่ลึก เวลาเขาหากินน่ะ อีกต่อไปเขาก็จะออกมาตรงนี้แหละ เขาก็เริ่มออกมาแล้วล่ะทุกคน แถวข้างล่างนี่เนาะ เขาจะออกมาเนี่ย เขาจะออกมาแถวเนี้ย หลังจากที่ให้น้ำให้ปุ๋ยไปแล้วเราก็จะลืมให้น้ำด้วยนะ เพราะว่าปุ๋ยบางยี่ห้อนะทุกคนเรา เอาลงไปนี่พอแดดไหม้อย่างเงี้ยแดดเผาอย่างเงี้ย เนี่ยเม็ดนี่เขาจะหายเลยนะเนี่ยเขาจะเป็นระเหยไปเลยหายไปเลย ก็คือแล้วจะทำให้เม็ดปุ๋ยเขาระเหย ระเหยแบบไม่มีน้ำทุเรียนข้างล่างเราจะไม่ได้กินแต่เขาจะ เป็นระเหยขึ้นไปแล้วก็จะไปสู่ใบทุเรียนเราแบบ เหมือนคันไฟอ่ะ และรากใบทุเรียนเราก็จะ หงิกงอได้เหมือนกันตัวนี้ก็เหมือน ใบทุเรียนจะแสบก็จะไหม้ทุกคน ถ้าเราเป็นไปได้ก็ให้เสร็จแล้วปุ๊บให้น้ำเลย แล้วก็ให้เขาระเหยปุ๋ยลงไป ลงสู่รากข้างล่างอะนะ อันนี้ก็เป็นสวนทุเรียน น้อยทุกคน อันนี้เอามาปลูกเสริมเนาะเอามาซ่อมเสริม นี่ แล้วกลุ่มนี้ที่แม่น้องติมาเสริม สวยแล้วนี่ ต้นโตแล้ว พามาดูทุกคนพามาดู นี่ อันนี้ก็ขึ้นแล้วทุกคนขึ้นแล้ว3 ต้นปลูกไป อันนี้ก็จะเป็นคลองค่ะ ทุกคนเป็นคลองที่ว่าน้ำไหล ที่เราก็จะลงมาอย่างเงี้ย เราก็เลยปลูกทุเรียนใส่ซะเพราะว่ามันเป็นดินเนาะมีดินตรงนี้ แต่ตรงกลางตรงนี้ ก็ไม่ได้ถม ถ้ามีตังอนาคตข้างหน้า มีผลผลิตแล้วอาจจะเอาดินมาถมให้มันเสมอกันตรงนี้ทุกคน อันนี้ก็แปลง1 ไร่ 1 งานนะทุกคน ที่เราปลูกไว้ที่131ต้นหรือเปล่า น่าจะใช่31ต้นนะทุกคนที่ เราปลูกเป็นปลูกต้นคู่เนาะแล้วต้นเดียวๆอย่างเงี้ยเราก็เอามาเสริม แล้วแม่น้องไอติมก็จะมาเสริมกลางนี้อีก มาเสริมจะเอาไว้ตรงทางเดียวที่รถเข้าวิ่งเข้ามา อันนี้เราจะเสริม เดี๋ยวให้มีตังก่อนทุกคนเราจะเสริมอยู่แล้ว อันนี้ก็คือ พาเพื่อนๆเข้ามาดู ใส่ ทุเรียนเล็กนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเท่านี้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดี มีเงินใช้กันสู่ทุกคนนะคะแม่น้องเต็มก็ต้องทำงานเรื่อยๆทุกคนถึงมีเงินใช้เนาะ สบายดี